สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ากับถั่วลิสงอบเกลือทรายญี่ปุ่นรสบ๊วยตาไดนิจินะครับสาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่านี่จ้ารสบ๊วยนะครับเพราะว่าถั่วลิสงอบอ่ะเราไม่ค่อยเจอรสบ๊วยนะครับเราก็เจอแบบรสธรรมดาใช่ไหมรสโนริสาหร่ายนะครับหรือรสบาร์บีคิวพวกเนี้ยเฮ้ยรสบ๊วยเพิ่งเคยเห็นนะครับอันนี้ก็บอกว่านะครับว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวจะลองชิมนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ ไม่เคยกินนะไอ้แบบบ๊วยเนี่ยกินแต่อะไรโนริสาหร่ายกับบาร์บีคิวนะครับมาก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะในนี้นะครับมีส่วนประกอบของถั่วลิสงแป้งสาลีผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองอาจจะมีปลา งาแล้วก็นมใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะแล้วตรงนี้นะครับที่เขาเขียนว่าบ๊วยนะครับได้ผงบ๊วยมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในนี้มีน้ำตาลสิบสองกรัมนะครับแล้วก็เขียนตรงนี้ด้วยนะครับว่าบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดังนั้นเนี่ยของพวกนี้นะครับเรากินได้นะจ๊ะแต่เราก็อย่าลืมออกกำลังกายนะจ๊ะนี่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 อะไรโอ้มีแตกนี้ด้วยเหรอ โอ้ตรงนี้มีแตกครับ นี่จ้าคราวนี้ดมกลิ่นนะครับ ก็เป็นกลิ่นถั่วลิสงอบทั่วไปนะไม่มีกลิ่นบ๊วยออกมาเลยนะที่ดมเนี่ย ยังไม่มีกลิ่นบ๊วยนะครับเดี๋ยวคราวนี้ชิมรสชาติ อ่ะกินไปหลายเม็ดแล้วนะครับคราวนี้รีวิวรสชาติได้นะครับอย่างแรกนะครับว่าอันเนี้ยถ้าใครนะครับกินแล้วคาดหวังว่าอุ้ยพี่อันเดียวว่าว่าอืมรสบ๊วยแบบ เปรี้ยวๆคุณผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะตัวนี้นะครับมีรสบ๊วยไหมมีนะจ๊ะกินไปประมาณเม็ดที่ห้าเม็ดที่หกนะครับถึงออกมาแต่มันเป็นรสบ๊วยอ่อนๆนะครับก็ได้อ่านตามส่วนประกอบนะครับก็จะมีบ๊วยอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้ประมาณนี้จ้ะคุณอย่าไปเอาคาดหวังอะไรกับบ๊วย สามเปอร์เซ็นต์ ให้มากนะครับแต่นะครับสิ่งที่มีความต่างคือนี่จ้าถั่วลิสงครับให้ดูนี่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  นี่ เม็ดนะครับเขาค่อนข้างที่จะดีนะครับและอย่างหนึ่งนะนี่เป็นให้ดูนะครับนี่ มันทำต่างจากสไตล์ของเราที่เป็นถั่วลิสงอย่างชัดเจนนะครับนี่คุณดูนะครับเนี่ยเห็นไหมไอ้พอมันเป็นบล็อกอย่างนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเจอถั่วลิสงเม็ดขนาดนี้เข้าไปดังนั้นเนี่ยของถั่วบ้านเราเนี่ยแต่ใช้ถั่วลิสงนะครับแล้วก็การเคลือบที่แบบว่าเกาะติดไปกับ เนื้อถั่วลิสงแต่นี้ไม่ใช่ครับนี่เป็นถั่วลิสงเห็นไหมแล้วนี่ก็เป็นแบบกรอบที่อยู่มันอยู่ข้างนอกดังนั้นเนี่ยมันก็จะได้แบบ ความว่าไอ้ตัวเนี้ย ที่มันเป็นแป้งนะครับใส่บ๊วยหุ้มเข้าไปแล้วมันได้ความกรอบกัดไปเนี่ยก็จะเจอถั่วลิสงที่มันอยู่ด้านในนะครับซึ่งเป็นความมันนะครับดังนั้นเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย กินไปมาครับหลายๆเม็ดเนี่ย แป้งเนี่ยมันก็จะเริ่มละลายรสบ๊วยอ่อนๆก็จะเริ่มออกมานะครับแล้วก็เพิ่มได้ความมันของถั่วลิสงเข้าไปดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นสไตล์คนละอย่างกับของบ้านเราเนี่ยครับเพราะบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรแป้งกับถั่วลิสงติดกันอ่ะเห็นไหมไอ้นี่แป้งกับถั่วลิสงไม่ติดกันนะ แล้วก็เป็นแบบถั่วลิสงที่เบี้ยวให้ดูครับเป็นแบบไอ้นี่เล็กๆอ่ะดังนั้นเนี่ย พอเขาไม่ได้เน้น ไอ้ถั่วลิสงเป็นหลักไง นะครับ คุณดูดิ พอชิ้นในขนาดเนี้ยกลายเป็นว่าครึ่งหนึ่งอ่ะเป็นแป้งอีกครึ่งหนึ่งเป็นถั่วลิสงดังนั้นเนี่ยเฮ้ยมันได้รับความรสชาติที่แบบ ละมุนนะครับแล้วก็แป้งก็เกรดดีนะครับมันต่างจากบ้านเราไงบ้านเราเนี่ยแป้งกับถั่วลิสงเนี่ยมันเท่ากันเลยไอ้เนี่ยไม่เท่ากันนะครับอันนี้ส่วนของแป้งเยอะกว่านะครับเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็แบบ ถั่วลิสงก็เกรดดีนะครับเพียงแต่ว่า ผิดหวังนิดนึงอ่ะไอ้เรานึกว่าแบบว่าบ๊วยแบบอืมเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน มันไม่ขนาดนั้นนะครับมันก็มีความเปรี้ยวหวานแบบอ่อนๆออกมานะครับเฮ้ยแต่ว่าทำดีอ่ะทำดีอ่ะเพราะอะไรครับ มันเป็นคนละ feeling กับคนคนละสไตล์ของที่เรากินถั่วลิสงบ้านเราอ่ะบ้านเรามันจะเป็นติดแบบอันเดียวกันอ่ะไอเนี้ยเห็นไหม เขาเว้นพื้นที่ถั่วลิสงกับแป้งอย่างชัดเจนเฮ้ยได้รสชาติอีกแบบหนึ่งอ่ะที่แบบว่าเฮ้ยให้ความเป็นรสชาติของเครื่องมามากกว่านะครับโอเคครับแล้วจบการดูคลิปนี้แบบนี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วไม่ใครอยากสนับสนุนเพื่อนนะจ๊ะมีช่องทางธนาคารสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องเพื่อนได้ครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า